เวลาขณะนี้ ก็เป็นเวลาที่นักปฏิบัติธรรม ก็จะได้มารวมกันที่ลานธรรม เพื่อเราจะได้ ร่วมกันสร้างบุญบารมีต่อไป ดังนั้นในช่วงนี้ถ้าหากว่านักปฏิบัติธรรม ได้ยินเสียง ของระฆังซึ่งให้สัญญาณเตือนว่า เวลาที่เราจะรวมกันนั้น มาถึงแล้ว คืนนี้ ก็คิดว่า หลายๆท่าน ก็ยังจะมีความเพียรความพยายามสูงอยู่ ความท้อแท้ คงจะไม่เกิดขึ้น ถึงอย่างไรเราก็ตั้งใจมาแล้ว ตั้งใจที่จะมาสร้างบุญบารมี สร้างคุณงามความดี มาแสวงหาทรัพย์ภายใน เอาไว้กับตัวเองก็ขอให้ทุกท่านนั้นได้ตั้งใจ ซึ่ง การที่เรามาร่วมกันปฏิบัติอย่างนี้ก็ถือว่าโชคดี โชคดีที่มีครูบาอาจารย์คอยแนะนำ คอยดึง คอยอะไรหลายสิ่งหลายอย่างคอยตักเตือนคอยให้สติ เพราะบางเวลานั้นจิตใจของเราอาจจะท้อแท้อาจจะท้อถอย ความเพียรอาจจะตกต่ำ ถ้าหากว่ามีครูบาอาจารย์มาช่วยดึง ความเพียรของเราก็อาจจะดีขึ้น การทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าหากว่าเรามีผู้สนับสนุน มีผู้ใหญ่ช่วยดึง มีผู้น้อยช่วยดัน มีคนเสมอกันประคับประคอง การทำงานนั้นก็คิดว่าคงจะสำเร็จ งานปฏิบัติธรรมกรรมฐานคือการทำงานทางจิตก็มีครูบาอาจารย์ซึ่งถือว่าเป็นผู้ใหญ่ เป็นผู้มีประสบการณ์ เป็นผู้ที่เคยผ่านการปฏิบัติมาแล้ว มาช่วยดึง ผู้ใหญ่ในทางพระพุทธศาสนานั้นมันจะมีอยู่3ลักษณะด้วยกัน บางคนก็เป็นผู้ใหญ่โดยวัยคือมีอายุมาก ก็เรียกว่าวัยวุฒโธ บางคนนั้น อาจจะอายุน้อยแต่มีคุณธรรม มีความสามารถในการที่จะแนะนำสั่งสอน ถึงจะอายุน้อยแต่ประสบการณ์มากมีความสามารถมากก็ถือว่าเป็นผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ประเภทที่สามชาติวุฒโธ เป็นผู้ใหญ่โดยชาติกำเนิดอายุอาจจะน้อย แต่เกิดในตระกูลสูงอันนี้ก็ถือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ที่มีความปรารถนาดีมีความหวังดีต่อเพื่อน ต่อญาติต่อพี่ต่อน้องโดยเฉพาะแล้วก็ต่อพุทธศาสนิกชน เป็นผู้มีจิตใจที่ประกอบด้วยเมตตากรุณามุทิตา บางทีก็วางอุเบกขาบ้างซึ่งเรียกว่าพรหมวิหารสี่ คนไหนก็แล้วแต่ถ้าหากว่ามีคุณธรรมสี่ข้อนี้คนนั้นจะเป็นผู้ใหญ่ เพราะจิตใจ มีความเมตตามีความสงสาร และก็ไม่อิจฉาริษยาผู้ใด เห็นคนอื่นล้มก็ไม่มีการซ้ำเติม อันนี้ก็ถือว่าเป็นผู้มีจิตใจสูงส่ง ดังนั้นญาติโยมทั้งหลาย เรามีโอกาส มา รับการฝึกมารับการ แนะนำพร่ำสอนจากครูบาอาจารย์ซึ่งถือว่าเป็นผู้ใหญ่คอยดึง ผู้ใหญ่ดึงผู้น้อย ช่วยดัน คนเสมอกันก็ประคับประคอง นักปฏิบัติธรรมที่มาร่วมกันปฏิบัติธรรมถ้าหากว่า ได้พบได้เห็นเพื่อนของเรา มีความเพียรหย่อนมีความท้อแท้มีความท้อถอย เราก็คอยประคับประคองคอยเตือนสติคอยให้กำลังใจ อันนี้ก็คือคนที่เสมอกันประคับประคอง ส่วนผู้น้อย ก็ดันคือให้การสนับสนุน อย่างคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายก็คิดว่าคงจะได้รับการสนับสนุนจากผู้เป็นลูกเป็นหลาน ซึ่งผู้เป็นลูกเป็นหลานบางคนอาจจะมาส่งถึงวัด อาจจะมาส่งถึงที่ อันนี้ก็คือผู้น้อยให้การ สนับสนุน พวกเราจึงมีโอกาสมาปฏิบัติอย่างนี้ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นโชคดี เป็นโชคดีของพวกเราทั้งหลายในการที่จะสร้างคุณงามความดี ในเย็นวันนี้เราก็จะมีการไหว้พระมีการสวดมนต์มีการ ฝึกจิตฝึกกายฝึกใจของตัวเองทำเพื่ออะไร ทำเพื่อกำจัดกิเลส เพราะคนที่มีกิเลสนั้นจิตใจมันจะเศร้าหมองจิตใจมันจะขุ่นมัว ในเมื่อจิตใจมันเศร้าหมองจิตใจมันขุ่นมัวความทุกข์มันก็เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นจุดประสงค์ของการปฏิบัติธรรมก็เพื่อกำจัดความทุกข์ คนไหนที่จิตใจหดหู่ จิตใจ ตกต่ำ ถ้าเรารู้ตัวก็พยายามยกขึ้น จิตใจที่มันตกต่ำจิตใจที่มันหดหู่ก็พยายามยกให้สูงขึ้น อันนี้ก็คือการรักษาจิตรักษาใจของตัวเอง เรามีโอกาสดี ซึ่งมีผู้หลักผู้ใหญ่ ซึ่งถือว่าเป็นผู้นำ โดยเฉพาะแล้วหลวงพ่อพระครูสิริปริยัติคุณ ซึ่งท่านก็มีอายุมาก แต่ท่านก็ยังสละเวลา มาอยู่กับพวกเราตลอด แล้วก็พระอาจารย์แดงท่านก็เสียสละความสุขส่วนตัว อันนี้ก็ถือว่าใช้ได้ เพราะถ้าหากว่าเป็นผู้นำไม่เสียสละมันก็ใช้ไม่ได้ ท่านเสียสละความสุขส่วนตัว ตัดกังวลเกี่ยวกับภารกิจ หลายสิ่งหลายอย่าง มาร่วมกันช่วยดึงพวกเราทั้งหลาย เพื่อที่จะให้ทุกท่านนั้นมีความสุข มีความเจริญ เป็นผู้ที่ มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ผู้ใหญ่ ท่านเสียสละ ส่วนหลวงพี่หลวงน้อง ซึ่งถือว่าเป็นพระ ก็มาช่วยกัน ทุกคนนั้นมีความสำคัญเท่ากันหมด บางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องนิ่ง เพราะการมาปฏิบัติอย่างนี้ มันอาจจะไม่ได้รับความสะดวก มันไม่เหมือนกับอยู่ที่บ้านของตัวเอง บางครั้งอาจจะเกิดความขัดเคือง อาจจะเกิดความขัดใจขึ้นมาบ้างก็ต้องนิ่ง เพราะในขณะนี้พวกเราถือว่าเป็นพระ ไม่ว่าจะเป็นหลวงพี่ ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ ต้องนิ่งนะ ได้รับอารมณ์อะไรที่มันมากระทบกระเทือนจิตใจ ก็ต้องพยายามนิ่งเอาไว้ เป็นผู้นำ ไม่เสียสละ เป็นพระไม่นิ่ง เป็นหญิงไม่เหนียม เป็นคนจนไม่เจียม เป็นคนรวยไม่จุนเจือ เขาบอกว่าใช้ไม่ได้ เป็นผู้นำไม่เสียสละ เป็นพระไม่นิ่ง เป็นหญิงไม่เหนียม เป็นคนจนไม่เจียม เป็นคนรวยไม่จุนเจือ ใช้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นในขณะนี้ที่วัดน้อยโพคำกำลังมีงานที่สำคัญ คนไหนที่รวย มีทรัพย์สมบัติภายนอกมาก มีเงินมากพอที่จะจุนเจือทางวัด ก็ขอเจริญพรนะ ได้พากันเสียสละเท่าที่เราจะสามารถทำได้ ส่วนคนไหนที่เบี้ยน้อยหอยน้อย ทรัพย์สมบัติภายนอกมันน้อย มันก็ต้องเจียม ต้องเจียมใช้เท่าที่เราจะใช้ได้ ทำบุญทำทานเท่าที่เราจะทำได้ สิ่งสำคัญก็คือการที่รู้จักตัวเอง รู้จักกำลังของตัวเองถ้าเราเป็นคนจนก็ต้องเจียม เป็นคนรวยก็ต้องจุนเจือ มันจึงจะ ทำให้สังคมนี้เกิดความสุขความเจริญ โดยเฉพาะแล้วก็น่าสรรเสริญ หลวงพี่หลวงน้องทั้งหลาย อาหารบิณฑบาตซึ่งได้รับจากญาติจากโยม จะถูกใจบ้างไม่ถูกใจบ้างก็ต้องนิ่ง ไม่มีการ โวยวาย ในที่บางแห่งนั้นนะพระขาดความอดทน ได้อาหารที่ไม่ถูกปากก็โวยวาย บางทีเป็นพระมาจากทางภาคกลาง พอมาเจออาหารทางภาคอีสาน ฉันไม่ได้ฉันไม่ลง ก็เกิดการโวยวายขึ้นมาอันนี้ก็มันทำให้เสียความเป็นสมณะ เพราะฉะนั้นในช่วงที่มาประพฤติปฏิบัติธรรม หากว่าได้รับอารมณ์ที่ไม่ถูกใจมันก็ต้องนิ่งต้องใช้ความอดทนต้องใช้ความพยายาม ระมัดระวังจิตใจของตัวเอง การที่เราใช้ความระมัดระวังก็คือการใช้สติสัมปชัญญะ ท่านบอกว่าระวังใจไม่ให้กำหนัดในอารมณ์เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัด คนที่ไปก่ออาชญากรรมเป็นฆาตกรข่มขืนแล้วฆ่า ก็เนื่องจากว่าไม่รู้จักระงับจิตใจของตัวเอง เกิดอารมณ์ ที่เป็นเหตุให้เกิดความกำหนัดขึ้นบังคับตัวเองไม่ได้ แล้วก็ไปทำร้ายคนอื่นเพราะฉะนั้น ผู้ที่มีกำลัง ก็ต้องระมัดระวัง ระวังใจไม่ให้กำหนัดในอารมณ์เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัด ระวังใจไม่ให้ขัดเคืองในอารมณ์เป็นที่ตั้งแห่งความขัดเคือง ระวังใจไม่ให้หลงในอารมณ์เป็นที่ตั้งแห่งความหลง ระวังใจไม่ให้มัวเมาในอารมณ์เป็นที่ตั้งแห่งความมัวเมา การที่เราระมัดระวังมีสติมีสัมปชัญญะอันนี้ก็คือการปฏิบัติธรรม โบราณอีสานท่านยังสอน เพื่อให้ลูกให้หลาน มีความไม่ประมาทมีสติสัมปชัญญะ บ้านเรือนสมัยโบราณมันจะเป็นไม้กระดาน อาจจะเป็นร่อง ภาษาอีสานว่ามันเป็นปอง คนโบราณน่ะสิถมน้ำลายมันมักง่าย บ่ได้มีกระโถนบ่ได้มีอีหยังแหละอยากถมมองใดก็ถมอยากถมน้ำหมากมองใดก็ถม เฮือนมันมีปองแป้นมันบ่จอดกันไม่ออกสิถมน้ำหมากก็ถมลงไปโลด ถ้าเฮาขาดความระมัดระวังและอาจสิไปถึกหัวผู้อยู่ทางล่าง สีถมน้ำลายให้เหลียวเบิ่งปอง สิเต้นข้ามห้องให้เบิ่งน้ำ อันนี้ก็คือความระมัดระวัง สิถามให้เบิ่งหน้าพุ่นว่า ญาพ่อญาแม่ทั้งหลาย อายุหลายแล้ว เห็นผู้อื่นมาลังเทื่อก็นึกว่าแม่นลูกแม่นหลานของเจ้าของ ไปเอิ้นใส่เขาบัดเขางวกหน้ามาผัดบ่แม่นซะ โอ้กูว่าแม่นหลานกูพอวะ เพราะฉะนั้นโบราณท่านจึงสอน สิทมน้ำลายให้เหลียวเบิ่งปองสิเต้นข้ามห้องให้เหลียวเบิ่งน้ำ สิถามให้เบิ่งหน้า ผ้าเข่าอย่าฟันแห้ง ของเพิ่นแพงอย่าเข้าใกล้ เมียเขาผัวเขาสิ่งของของเขาที่เขาแพงเขาหวงอย่าเข้าใกล้ มันสิเกิดเป็นโทษเป็นภัย อันนี้ก็คือการที่เราใช้ความระมัดระวัง สิโทมน้ำลายให้เหลียวเบิ่งปองสิเต้นขามห้องให้เหลียวเบิ่งน้ำ สิถามให้เหลียวเบิ่งหน้า ผ้าเข่าอย่าพันแห้งมันสิเจิดใส่มือเจ้าของ ของเพิ่นแพงอย่าเข้าใกล้ เดี๋ยวมันสิเป็นโทษเป็นภัย แล้วก็ได้ไม่แล้วอย่าลืมหลัง ได้สู้ไม่แล้วสู้ผู้ทั้งหลังก็ลืมกับบ่บินทาคือกัน อันนี้ก็คือการที่ท่านสอนให้ มีความระมัดระวังท่านทั้งหลายที่มาอยู่หน้าที่ตรงนี้ การที่เรามาเจริญกรรมฐานก็เพื่อต้องการที่จะให้ พวกเรานั้นใช้ความระมัดระวัง ภาษาทางพระก็เรียกว่าสำรวม สำรวมอินทรีย์หกก็คือตาหูจมูกลิ้นกาย และก็ใจ ตาเห็นรูปสวยก็อย่าได้หลงมากนักเห็นรูปที่ไม่สวย ก็อย่า ไปพูดอย่าไปกระทำในสิ่งที่จะทำให้เกิดโทษเกิดภัยแม้แต่เสียง เสียงที่มันเพราะก็อย่าหลงเสียงที่เป็นเสียงด่าก็อย่ายินร้าย บางคนรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมสัมผัสนุ่มนวลเกิดความพอใจเกิดความลุ่มหลง จนเกิดเป็นปัญหาของครอบครัวเป็นปัญหาของสังคม แต่บางคนนั้นไปพบกับรูปที่ไม่สวยเสียงที่ไม่เพราะ เสียงที่เขานินทาว่าร้าย มันเข้าสู่จิตใจ บังคับจิตใจของตัวเองไม่ได้ มันก็เป็นเหตุให้กายของเราวาจาของเรา ไปทำร้ายคนอื่น การที่เราไปทำร้ายคนอื่นก็เท่ากับเรานั้นทำร้ายตัวเอง เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลาย การปฏิบัติธรรมก็คือการที่เรา ระมัดระวังกายระวังวาจาไม่ไปทำร้ายคนอื่น แล้วก็คอยระมัดระวัง การที่เราอาจจะถูกกายคนอื่นอาจจะถูกวาจาคนอื่นมาทำร้ายจิตใจของเรา เราจะห้ามไม่ให้เขาด่าเราเราก็ห้ามไม่ได้ แต่เราจะห้ามจิตใจของเราไม่ให้เป็นทุกข์มันได้ไหม คนที่ได้รับการฝึกฝนจิตใจดีแล้วก็สามารถทำได้ ความมีใจหนักแน่นมีใจมั่นคง ไม่เป็นคน ที่มีโทสะจริต ได้ยินเสียงด่าก็สักว่าได้ยินไม่สนใจ ได้เสียงนินทาก็ถือว่าเป็นเสียงนกเสียงกาไม่สนใจ จิตใจของเราก็จะมั่นคงจิตใจของเราก็จะมีความสุข เราก็จะได้รับผลจากการประพฤติปฏิบัติธรรม ขณะนี้ก็เห็นว่าเป็นเวลาพอสมควร เป็นเวลาที่พวกเราจะได้เข้าเฝ้า สมเด็จพ่อของเรา คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ต่อแต่นี้ไปผู้เป็นประธานสงฆ์ ก็จะได้ จุด ธูปจุดเทียนเพื่อเป็นการบูชา พระรัตนตรัยคือพระพุทธธรรมพระสงฆ์ นักปฏิบัติธรรมทุกท่านก็ขอ ให้ได้พากันประนมมือแสดงความเคารพ